เอ้วิหารราย ทำนอง กาพย์ฉบัง สิบหก
ขึ้นกรมสมเด็จ เออเออเอยจอมอ่านเอ็นดูเอิงเออผู้บานผู้พานเออภาราเอิงเออเอยสาวัตถีเฮอเอยสื่อตรงลงเลเออเออเอยเสนีกลอกกลับเอิงเอออัปรี บุรีเออจึงลมเอิงเออเอยจมไปเฮอเอยประโยชน์จะโปรดเออเออเอยหัวในนิ่งนั่งเอิงเออตั้งใจ เลื่อมใสเออสำเร็จเอิงเออเอยเมตตาเฮอเอยเปล่งเสียงเพียงพินเออเออเอยอินทราบอกขอเอิงเออมรณา คงมาเออวันหนึ่งเอิงเออเอยถึงตนเฮอเอยเบียนเบียดเสียสอเออเออเอยชอชนบาปกรรมเอิงเออนำตนไปทนเออทุกนับเอิงเออเอยกับกันเฮอเอยเมตตากรุณาเออเออเอยสามัญจะได้เอิงเออไปสวรรค์เป็นสุขเออทุกวันเอิงเออเอยหันสาเฮอเอยสมบัติสมดุลเออเออเอยครุฑหากรอกกลับเอิงเอออัปรา เทวาเออสมบัติเอิงเออเอยชัชวานเฮอเอยสุขเกษมเปรมปรีเออเออเอยวิมานอิ่มนำเอิงเออสำราญ สลิงคานเออหอมล้อมเอิงเออเอย พร้อมเพรียงเอย